สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับพัช Channel นะคะ วันนี้เรามาอยู่ในช่วงของนักเรียนไทยในญี่ปุ่นนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวพัชจะพาไปเจอกับน้องๆนักเรียน สี่ คนนะคะ ที่เป็นคนไทยนะคะ เดี๋ยวจะตามไปสัมภาษณ์น้องๆถึงที่ห้องนะคะ ตอนนี้ก็ออกจากหน้าโรงแรมที่พัดมาพักอยู่ พอดีว่าในสัปดาห์นี้พัดมาพักโรงแรมใกล้ๆกับหอที่น้องพัก ก็เลยเอ๊ะ แวะไปหาน้องสักนิดนึงดีกว่า และตามไปเจอกันค่ะ ไปค่ะ พัดก็คือมาเยี่ยมน้องๆที่เป็นคนไทย สี่ คนอยู่ด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยเล็กๆน้อยๆเนาะ
ก็ชื่อโยนะคะ จบจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ วิทยาเขตกำแพงแสน เรียนเอ่อคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์นะ
ค่ะชื่อตาลนะคะจบมาจากสถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นค่ะ ก็คณะบริหารธุรกิจสาขาธุรสาสาขา
ยิ้มได้ยิ้มได้
<laughs> สาขาบริหารธุรกิจญี่ปุ่นค่ะ
ค่ะ ชื่ออีฟนะคะ จบมาจากสถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นค่ะ เอ่อ อะไรวะ เออ ใช่ค่ะ เป็นเพื่อนกัน แต่ว่าอยู่เอก การตลาดค่ะ
ค่ะชื่อเกดนะคะจบจากสถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นค่ะอยู่เอกการเงินค่ะก็
มา
นี่เป็นเป็นเพื่อนกับ
คือเป็นเพื่อนกันอยู่กลุ่มเดียวกัน
อยู่กลุ่มเดียวกันอันนี้รู้จักกัน
อันนี้อยู่ มมหาลัยเดียวกันค่ะอันนี้รู้จักตอน
ค่ะ
ม
มัมัธยม
มัธยม
ตอนแรกหนูชวนเกดมา
ใช
อืม
เพ่ราะคิดว่าแบบจบไปภาษคือความรู้ทางด้านภาษาเนี่ยมันยังไม่พอที่จะเอาไปใช้ในการทำงาน ก็เลยแบบว่าเออชวนเพื่อนมาดูค่ะว่า
อืม
ถ้าเกิดแบบมาเรียนสักปีสองปีมันน่าจะมีประสบการณ์เยอะขึ้น
อืม
ให้เราโตขึ้นมากกว่า
ก็คุยกันว่าเออจะไปเรียนกันไหมเรียนที่ไหนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนคุยกันมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าจะจะมาเรียนด้วยกันตอนเรียนจบอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่ คือตอนนั้นหนูคือหนูอ่ะชอบญี่ปุ่นมาตั้งแต่เด็กแล้วแต่ว่าแบบยังไม่เคยมีโอกาสได้มาสักทีค่ะหนูก็คิด ว่าแบบญี่ปุ่นอ่ะต้องแบบสวยสุคือเอาจริงๆก็คือสวยมากพอคือก็คือตอนนั้นก็คือคิดแล้วว่าคือเหมือนกับว่าจะพูดยังไงดีอะ
เรามีภาพจำมาจากในอนิเมะในหนัง
ใช่ใช่ภาพจำมาจาก
ในการ์ตูน
ในการ์ตูน พอมาเจอจริงๆก็คือสวยกว่าแบบต้องมาต้องมามองด้วยตาตัวเองถึงจะรู้ชอบชอบมาก
ก่อนมาก็คิดว่าเออมันน่าจะ ดีอะไรอะไรหลายๆอย่างดีกว่าแบบอย่างเช่นแบบธรรมชาติแบบ ทิวทัศน์อะไรเงี้ยค่ะอากาศอะไรเงี้ยมันน่าจะดี
คือตอนที่มาเที่ยวกับมาอยู่มันคือมันแตกต่างกันตรงที่แบบว่าพอมามาเที่ยวเราไม่ได้คิดอะไรแบบยังไงอะจะบอกว่ายังไงดีอะ มาเที่ยวคือแบบ
มาเที่ยวก็คือเราไม่ได้คิดแบบ
คนคนเขา
อืม
ไม่ได้คิดว่า
ไม่ได้คิดเยอะอะ
ใช่อยากใช้อยากใช้ใช้เงินใช้เลยคือ
ใช้เงินก็ใช้เลย
เพราะว่าอ๋อเพราะว่าหนูอะมากับครอบครัวด้วยอะค่ะมันก็เลยสบายแบบอยากทำโน่นอยากทำนี่อยากทำอะไรก็ได้ทำอ๋อแล้วช่วงนั้นอะหนูมาตอนที่แบบไม่ใช่โควิดไงคะคือทุกคนต่างคนต่างชาติอะก็เยอะแล้วก็เหมือนช่วงเนี้ยคน คนญี่ปุ่นอะก็เริ่มก็เริ่มแบบ พูดภาษาอังกฤษได้เริ่มอะไรเข้าใจเขาก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยกลัวเพราะอ๋อหนูเที่ยวตรงแบบในโซนที่แบบว่านักท่องเที่ยวเที่ยวกันน่ะค่ะก็เลยคนญี่ปุ่นน่ะส่วนมากก็จะไม่ได้กลัวไม่ได้กลัวชาวต่างชาติเท่าไร แต่พอแบบพอมาอยู่พอมาอยู่มาเรียนจริงๆอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
คนญี่ปุ่นน่ะคือเขาก็จะแบบเหมือนมีเขาเรียกว่าอะไรกำแพง
อืม
อยู่อีกอยู่แบบเหมือนไงอะเราไม่ได้เข้าไม่ได้
อาจจะไม่ได้อืม
friendly เหมือนคนไทยอะไรขนาดนั้นคนไทยอะเวลาแบบ
อา อาจจะไม่ได้นี่
ใช่เหมือนเขาก็จะมีแบบ ความกลัวคนต่างชาติอยู่คนที่สูงอายุหน่อยอะนะคะแล้วแบบเหมือนตอนทำงานอะเนาะมันก็จะมีแบบ
อืม
มันจะแยกมันเหมือนเราจะรู้สึกได้อยู่นิดหนึ่งอะค่ะสำหรับ
อืม
คนญี่ปุ่นกับคนญี่ปุ่นทำงานด้วยกันกับเรากับคนญี่ปุ่นกับต่างชาติทำงานด้วยกันอะไรเงี้ย
อืม
มันอาจจะเหมือนอาจจะแค่เราเพิ่งไปครั้งแรกๆหรือเปล่าเขาอาจจะยังแบบไม่ได้สนิทอะไรขนาดนั้นเพราะว่าบางทีแบบ สำเนียงการพูดอะไรเงี้ยคือเราไม่ได้เข้าใจทุกเรื่องบางทีแบบคำพูดของเขาอาจจะไม่ได้แบบพูดรุนแรงแต่แค่เหมือนเขาอะเป็นคนพูดเสียงดังพูดอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าแบบความหมายมันเป็นยังไง เราก็แบบเข้าใจไปในอีกแบบหนึ่งแบบเออเขาไม่ชอบเราหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ แต่แบบพอจริงๆแล้วคือมันไม่ได้มีอะไรแค่แบบ ตอนทำงานเขาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งส่วนตอนที่แบบ พักก็เป็นอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เหมือนเขาจริงจังอะไรกับการทำงานเพื่อแบบเหมือนสร้างเขาเรียกว่าอะไรอะสร้าง เขาเรียกว่าสร้างจุดที่แบบว่าเหมือนเขาต้องคุมลูกน้องหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ย
ตอนเรามาเที่ยวค่ะเราไม่ต้องคิดว่าวันนี้เราต้องใช้อะไรเราต้องแบบไปไหนอะไรเงี้ยค่ะแต่พอเรามาอยู่จริงๆอะเราต้องคิดตลอดว่าเออเดือนนี้เราจะต้องแบบ แบบซื้อนู่นนี่ได้ไหมอะไรเงี้ยหนูอะเคยมาแบบเรียนด้วยแต่ว่าไม่ได้แบบมาแบบระยะยาวอะไรเงี้ยค่ะก็คือแตกต่างกันด้วยอย่างแบบอันเนี้ยคือเป็นโรงเรียนสอนภาษาแต่ว่าตอนนั้นเป็นแบบมหาลัยการเรียนก็แตกต่างกันการใช้ชีวิตในการที่เราอยู่ในมหาลัยกับการที่เราอยู่กับเพื่อนต่างชาติด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็ต่างกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องปรับตัวเยอะด้วยค่ะเรามาแบบใช้ชีวิตอยู่แบบต่างบ้านต่างเมืองเราเราต้องปรับตัวให้เข้ากับคนญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ประสบการณ์ที่เจอนะคะก็คือไปร้านราเมงแล้วคนญี่ปุ่นคือเขาน่าจะแบบมีวัฒนธรรมในการกินแบบซูดอะซูดเส้นเส้นราเมงแบบดังมากต่างจากแบบว่าเรานั่งกันสี่คนอะเรายังกินไม่ดังเท่าเขาเลยอะไรประมาณเนี้ยค่ะเพราะว่าแบบด้วยความที่แบบว่าคนไทยอะกินเสียงดังอะ มันเป็นเรื่องของมารยาทเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
คือครั้งแรกหนูไปเซเว่นที่ญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
ค่ะ
คือตอนนั้นหนูก็ อ่าหนูก็เลือกของเลือกแบบของที่จะซื้อ พอตอนหนูจะไปจ่ายตังค์หนูก็แบบหนูก็งงว่าเขาก็แบบเขาก็ชี้ชี้ชี้แล้วหนูก็ยังไม่ค่อยแบบแม่นภาษาเท่าไหร่หนูก็หนูก็ทำหน้างงๆแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยต้องจ่ายตรงนี้นะ คือของที่ญี่ปุ่นมันจะเป็นเหมือนเครื่องจ่ายอะค่ะใช่ใช่แล้วก็เหมือนเราต้องกด
อืมอืม
มันจะมีบัตรด้วยแล้วก็มีเงินแบบ
อืมสด
ใช่แล้วเราก็กด คือที่ไทยมันไม่มีใช่ไหมคะคือเหมือนต้องจ่ายกับพนักงานโดยตรงแต่ว่าที่นี่ก็คือเป็นเครื่องหนูว่าสะดวกดีค่ะตอนนั้นก็งงๆแต่พนักงานก็ช่วยอะค่ะ
ใช่
เขินนิดนึงเขิน
<laughs> ใช่
ก็คือเนี่ยตอนที่เรามาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองใช่ไหมคะพ่อแม่ญาติอะไรเงี้ยก็ไม่มีก็จะแบบว่ามีเซนเซที่โรงเรียนนะคะแบบไม่ว่าจะแบบว่ามีเรื่องทุกข์มีเรื่องแบบเกิดเหตุอะไรเงี้ยเซนเซก็จะช่วยตลอดเลย เออเหมือนเคยเป็นเซนเซที่โคเคยเจอที่ไทยมาแล้วทุกๆเรื่องเลยที่แบบมีเรื่องอะไร เกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นก็ มีเซนเซนี่แหละที่ช่วยตลอดเลย
จริงๆมันก็ไม่ดีนะคะทุกคนก็อย่าทำนะคะ คือก็ประสบอุบัติเหตุทางจักรยานนะคะ เหมือนแบบขาแบบเข้าล้อจักรยานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เจ็บค่ะ เย็บสิบหกเข็ม แล้วก็ตอนนั้นคือกำลังจะไปทำงานพาร์ทไทม์ค่ะ กับเพื่อนอีกคนนึงก็คือ อีฟนะคะ
หนูลืมจักรยานไว้ที่โรงเรียน
ค่ะ
ช่วง Golden Week ค่ะแล้วคือหลัง ช่วงช่วงนั้นนะคือ
ถือให้
คือเข้าไม่ได้เลยโรงเรียนก็จะปิดใช่ไหมคะแล้วก็แบบมันต้องทำงานเพื่อนอีกคนนึงก็ไปทำงานเหมือนกันอีกคนนึงไปซื้อของเราก็เลยแบบเออเนี่ยมันถึงเวลาที่จะต้องไปแล้วเขาบอกว่าเออไม่ต้องรอหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวปั่นให้นั่ง
ไปช้า
แบบว่าเคยปั่นเคยปั่นครั้งหนึ่งแล้วคือปั่นไปเรื่อยๆแล้วก็ปั่นแบบใกล้จะถึงแล้วค่ะอีกประมาณร้อยเมตรจะเลี้ยวเข้าโรงงานแล้วมันก็แบบกึกกึกกึกหนูแบบเฮ้ยแล้วบอกว่าอีฟหยุดก่อนอีฟหยุดก่อนโยอีฟหยุดก่อนอีฟหยุดก่อนเออเออทำไมอ่ะหันไปแบบโอ๊ย แบบว่า
ขาอ่อนเลยค่ะ
ใช่แล้วคือแบบว่าหนูก็คือตกใจมากแล้วคือเพื่อนอะเลือดไหลไม่หยุดเลยคือคือมันแบบเหมือนเหมือนโดนเฉือนไปแล้วอะโดนตรงนั้นเฉือนไปแล้วหนูก็แบบ
อืม
แบบทำไงอะหนูบอกโยทำไงอะทำไงอะ
ก็คืออีฟไม่มีสติเลยนะคะทุกคนตอนนั้นคืออีฟไม่มีสติเลย แล้วคือเหมือนแบบว่าคือขามันเข้าล้อด้วยความที่เหมือนแบบว่ารองเท้ามันหลวมด้วยอะแล้วตอนนั้นคือรองเท้าข้างข้างซ้ายมันโดนข้างซ้ายใช่ไหมคะคือรองเท้าข้างซ้ายก็คือหลุดออกไปแล้วจากแบบหลุดจากอะไรอะล้อจักรยานไปแล้ว
แล้ว
ก็คือหนูอะลุกเองคือรถจักรยานไม่ได้ล้มอะค่ะคือเหมือนพอนั่งอยู่แล้วแบบหนูก็ลุกออกมาแล้วก็ไปนั่งตรงแบบเหมือนจะมีฟุตบาทอยู่ก็ไปนั่งตรงนั้นแล้วก็แบบบอกอีฟว่าให้ไปแบบเนี่ยไปตามหัวหน้าให้มาดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมแล้วอีฟก็เป็นคนไปตามหัวหน้า
ใช่ ตอนแรกหนูก็แบบว่าให้ยังไงอะพิมพ์ใส่ translate เพราะตอนนั้นคิดอะไรไม่ออก แล้วก็ให้หัวหน้าดูแล้วหัวหน้าบอกว่าอ่านไม่ออก <laughs> หนูก็เลยแบบว่าเนี่ยโยดีนะโยอ่ะบอกว่าให้ถ่ายรูปไปแล้วให้เขาดู แล้วพอเขาดูเขาก็ตกใจก็รีบวิ่งมา ตอนแรกก็แบบว่าดูแบบพอวิ่งมาแล้วก็ดูแผลแล้วก็แบบเรียกรถรถโรงพยาบาลเออ
เรียกทั้ง ฉุกเฉินมาค่ะรถฉุกเฉินก็คือมารับรถตำรวจก็มา
ให้ใช่ค่ะ
ตอนนั้นก็คือแบบตกใจแบบเอาละจะโดนจับไหมวะอะไรอย่างเงี้ยคือกลัวมากตอนนั้นคือเหมือนแบบว่าเขาแบบดูมันดูยิ่งใหญ่มากอะค่ะแบบรถรถฉุกเฉินมาแล้วแบบคนในรถฉุกเฉินคือลงมาสามคนอะเพื่อมาแบกหนูอะแบบเอาไอเนี้ยมาลองแล้วก็แบบเหมือนพัน
งานยิ่งใหญ่
เป
เอาเอาเออใช่แล้วก็เอาผ้าก๊อซอะค่ะมาพันแผลไว้แล้วก็แบบยกขึ้นก็คือบนรถพอขึ้นมาบนรถฉุกเฉินก็คือแบบคือขึ้นรถฉุกเฉินครั้งแรกก็คือตกใจอะสายอะไรไม่รู้เต็มไปหมดอะแล้วก็เอาสายมาแบบแปะเหมือนวัด
เป อืม วัดหัวใจด้วยอืม
ความดันวัดอุณแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะวัดอุณหภูมิด้วยแล้วก็วัดแล้วก็พอสักพักก็คือรอแป๊บหนึ่งตำรวจอะขึ้นมาเหมือนขึ้นมาแบบเขาเรียกอะไรอะสอบสวนใช่ถามอย่างงู้นอย่างงี้อะไรเงี้ยก็ตอบไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่อ๋อเหมือนรออยู่ข้างนอกปะ
หนูต้อง รออยู่ข้างนอกกรอกใบให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็มีคุณลุงที่ที่ดูแลเรื่องเกี่ยวกับงานก็มามามาคุยด้วยอีกที
ตอนนั้นคือช่วยเหมือนอีฟเหมือนรออยู่ข้างนอกแล้วหนูก็ถูกเข็นเข้าไปข้างในโรงพยาบาลแล้วคือแผลมันแบบว่าใหญ่มากอะค่ะประกันสำหรับนักเรียนต่างชาติอะค่ะเรียกว่าใบหกเคนโชก็คือเหมือนอันเนี้ยเวลาเราเจ็บป่วยหรือว่าได้รับอุบัติเหตุอะค่ะคือเขาจะออกให้เราทั้งหมด
ใช่
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราออก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่
กี่หมื่นนะ
จริงๆเราต้องจ่ายประมาณ ห้าหมื่น นะคะแต่ว่าเขาออกให้เราก็ออกแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน เยนเกือบประมาณเกือบเกือบ ห้าพัน นะคะก็ถ้าสำหรับหนูนะคะคือถ้าใครแบบคิดอยากจะมาจริงๆก็คือแบบอยากให้แบบตัดสินใจดีๆว่าแบบเออเราใจเราอะอยากมาจริงๆหรือเปล่าคือเราไม่ได้มาแบบมาเพื่อแบบยังไงอะมาเล่นๆนะคะอย่าคิดว่าแบบมาแล้วแบบจะอยู่แบบสนุกเราจะเที่ยวเราจะแบบใช้เงินยังไงก็ได้ค่ะพอเรามาอยู่ตรงเนี้ยจริงๆอะมันจะทำให้เราแบบได้ข้อคิดเยอะมากมันทำให้เราโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นด้วยในการใช้เงินการใช้ชีวิตหรือว่าแบบการแบบภาษาอะไรต่างๆมันมันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดอะค่ะก็แบบอยากให้แบบคนที่แบบว่าอยากมาจริงๆใช่ให้คิดแบบเยอะๆเราแบบทางบ้านเรา support ได้แค่ไหนตัวเราเองไหวแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะให้แบบคิดเยอะๆถ้าเกิดว่าแบบได้มาแล้วก็ต้องแบบอย่าท้อด้วยอะค่ะต้องแบบเราต้องแบบสู้อะเราต้องพยายามด้วยตัวเองด้วยอะไรเงี้ยค่ะในฐานะที่แบบเอ่อยังไงอะเขาแบบที่บ้านส่งเรามาแล้วหรือว่าแบบเรามาใช้ชีวิตอย่างเงี้ยค่ะเราต้องทำเพื่อเขาด้วยไม่ใช่แบบอย่าคิดว่าแบบมาแล้วจะสนุกนะคะทุกคนไม่ใช่ว่าแบบว่ามาแล้วแบบเออเล่นๆก็ได้อะไรเงี้ยแล้วที่นี่ก็คือแบบที่โรงเรียนก็คือแบบเน้นให้เราแบบตั้งใจเรียนจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่คือถ้าเราชอบจริงๆก็ ก็แนะนำให้มาเลยดีกว่าคือก็ถ้าใจเรารักแล้วก็พุ่งชนเลยค่ะ
มาเลยค่ะทุกคน แบบว่า อืมถ้าเกิดว่าถ้าเกิดอยากเรียนภาษาก็ต้องดูเนาะแบบอยากอยากเรียนที่ไหนอยากเรียนยังไงงบประมาณเท่าไหนดูให้ละเอียดอะไรอย่างงี้ แต่ถ้าเกิดมาเกียวโตก็เกียวโตมินไซก็ได้ค่ะ
ก็เป็นทางเลือก
ก็เป็นทางเลือกที่ดีเซนเซ support ตลอด
สุดท้ายนะคะ <laughs> ก็คือพูดกันไปหมดแล้วเนาะก็ถ้าอยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับโรงเรียนหรือว่าอยากเดินทางมาที่นี่ยังไงก็ติดต่อพี่พัดได้เลยค่ะ
ตบมือค่ะอันนี้
อันนี้มอบมงนะคะ ก็ประมาณนี้
ค่ะ
วันนี้พี่ก็ขอบคุณน้องๆมากนะคะ อันนี้คือทุกคนมาอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่
ใช่
ใช่ค่ะ
คน
สี่คน
สี่คน
ก็จะเป็นห้องใหญ่มากสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ย
บ๊ายบา
ะ
ย